โอเค วันนี้เราก็จะมาจัดห้องกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะ รอบนี้เราจะจัดโต๊ะกินข้าวกัน อันนี้เราก็สั่งมาจากในแอปสีส้มนะ เป็นกล่องกระดาษทิชชู่ จากที่เห็นก็คือโต๊ะกินข้าวเรารกมากเลย เพราะว่าโต๊ะกินข้าวเนี้ยเราเอาไว้กินข้าวด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือไว้จดบันทึกรายรับรายจ่ายเนอะ ก็จะเป็นเหมือนกับโต๊ะทำงานไปด้วยอะไรประมาณอย่างนี้ ก็เลยสั่งมาเพราะว่ามันเก็บของได้เยอะดี อันนี้สินค้าส่งมาจากจีนนะ ก็คือตอนนี้ก็แกะกล่องแล้วก็ใส่ขาตั้ง กล่องมันก็ดูแบบว่าดูหรูนะ เหมาะกับโต๊ะกินข้าวหินอ่อนอย่างเราเป็นอย่างมาก ทีนี้ก็มาเริ่มจัดกัน ก็จะเห็นว่ากล่องอันเก่าเราจะเป็นกล่องพลาสติก อันนี้นะ อันเดิม ก็คือ เราบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเป็นกระดาษทิชชู่ที่เป็นห่อใหญ่อะอาจจะต้องเหลือสักครึ่งห่อนะ เพราะว่าส่วนที่ใส่กระดาษทิชชู่มันสำหรับเหมาะสำหรับห่อเล็กเท่านั้น จากนั้นเราก็จัดเรียงพวกดินสอพวกปากกาที่เราจะเอาไว้จดรายรับรายจ่ายนะ แล้วก็ จัดใหม่เอาของที่เก็บรกรุงรังที่อยู่บนโต๊ะอาหารไว้เนอะจัดใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ก็เป็นโต๊ะกินข้าวที่จัดเรียบร้อยแล้ว ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเอาไว้เครื่องเขียนนะ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ไม้จิ้มฟัน แล้วด้านในก็เก็บ อุปกรณ์พวก เครื่องคิดเลขต่างๆ โพสต์อิทต่างๆเนอะ แล้วก็ตรงนี้สามารถ วางโทรศัพท์ได้ด้วยเวลาดูหนังไปกินข้าวไปเนอะ แล้วก็มีกล่องกระดาษทิชชู่อยู่ด้านในตรงนี้ก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ส่วนด้านบนตรงนี้เดี๋ยวเราจะซื้อชั้นวางมาวางไว้อีกทีนึง แล้วก็ตกแต่งให้มันสวยงาม เดี๋ยวรอชม part ต่อไปนะจ๊ะ